สวัสดีครับทุกคน วันนี้บ่าวเพชร บ่าวเพชรพาสิพามาเที่ยว ถ้ำพญานคร อยู่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ เบิ่งครับทางขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับผม ไปมาเที่ยวเขา สามร้อยยอดมาเที่ยวถ้ำพญานครเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ยร้านอาหาร หิวก็มากินหม้องนี้เลยครับปกติต้องขี่ขี่เรือไปครับขี่เรือไปเพราะวันนี้ฝนเอ่อฝนมันเอ่อไม่ฝนตกดอกหมายถึงว่าคลื่นมันลมแรงก็ต้องย่างไปแหล้วครับพี่น้อง เบิ่งทางขึ้นไปหลังจากซื้อตรงซื้อตั๋วแล้วนะครับผู้ละสี่สิบบาทนะคนไทยเฮาผู้ละสี่สิบบาท ย่างขึ้นเตรียมย่างขึ้นเขาแล้วครับผมพาเบิ่งวิวเอ่อทะเลเป็นฝั่งทะเลแบบเอ่ออ่าวไทยพี่น้อง ฝั่งทะเลอ่าวไทย เอ่อทะเลเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผมทางขึ้นพี่น้อง ทุกคนเบิ่งเบิ่งทางขึ้นย่างไปแบบนี้ล่ะ มันมีสองสองสองส่วนส่วนข้างซ้ายมือนี่เขาสิมันสิย่างแบบว่าบ่เป็นบันไดใช่ไหมมันสิย่างง่ายมันสิบ่เมื่อยคันย่างขึ้นบันไดเนี่ยเป็นบันได บันไดมันสินั่นนะ มันสิมันสิเมื่อยเมื่อยแข้งเมื่อยขา เมื่อยแข้งเมื่อยขา อืม เมื่อยแข้งเมื่อยขาแล้วพี่น้องย่างขึ้นไปก็ต้องย่างเอ่อฝั่งซ้ายนี่สิเป็นมันสิมันสิราบๆมันสิเรียบๆเห็นไหม มันสิเรียบๆย่างขึ้นไปเขาสามร้อยยอดไปกลับสี่กิโลเมตรครับ ไปกลับย่างไปได้ช่วงขึ้นเขา มันมีสองเขาเขาแรกก็คือเขานี่แหละครับสี่ร้อยสามสิบเมตร ย่างขึ้นไปนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวพี่น้อง มาเที่ยวกัน เปิดประเทศแล้วคนก็มาเที่ยวกันหลายขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวจะได้เบิ่งวิวจะ วิวเอ่อหาดข้างล่างเป็นหาดวัดบางปูพี่น้องหาดวัดบางปู หาดบางหาดวัดบางปู เห็นคลื่นทะเลบางหันเนี่ยแห้งแห้ง ค่อยๆย่างขึ้นไปนี่เหตุผลหนึ่งเขาจำเป็นต้องย่างไปเพราะเลื่อนเลื่อนไปบ่ได้คันมีเรือไปก็ใช้ประมาณสักห้าสิบนาทีถึงสิบห้านาทีก็ฮอดฮอดไอ้หาดสิได้ไป ถ้ำถ้ำพญานครแล้วพี่น้อง นี่แหละ อืม เอาละ สิย่างฮอดไปไสแล้วพอดีนี่เนี่ย อี พี นี่ก็สิเป็นอีก อี พี หนึ่งที่บ่าวเพชรต้อง เอ่อพา พี่ๆน้องๆทุกคน มาเบิ่งมาเที่ยวเอาเบิ่งวิวพี่น้องงามบ่ งามเลยเขาสามร้อยยอดเลยงามวิวเขาสามร้อยยอดงาม ย่างไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง จนกว่าสิพู้นละฮอดหม้องเบิ่งวิว ย่างขึ้นไปก็ถ่ายวิวเบิ่งวิวไปงามๆไปเรื่อยผู้ใดบ่มักเรือก็มานี่ล่ะพี่น้อง มานั่งเอ้ยมาย่างนี่ล่ะมาย่างไปเลย ไปกลับสี่กิโลเมตร <laughs> ขึ้นเขานี่ อี พี เนี่ย บ่าวเพชรก็สิพาแนะนำเบิ่งเส้นทางนี่แหละครับเส้นทางไปไปถ้ำพญานครโดยการเดินเนาะ เนี่ย ผู้ใดแข็งแรงก็ไปได้ผู้ใดบ่แข็งแรงก็ค่อยๆย่างไปพี่น้อง ครับผม อืม